หมั่นกันแล้ว ปอย ตรีชฎาเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์กับหวานใจนักธุรกิจ โอ๊ค ภควา วันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ เป็นเรื่องราวน่ายินดีมากๆค่ะ กับข่าวการวิวาห์ของปอย ตรีชฎาเพชรรัตน์กับแฟนหนุ่มนอกวงการ โอ๊ค ภควาหงหยก นักธุรกิจหนุ่มทายาทบ้านอาจ้อร้านอาหารร้านกาแฟชื่อดังของจังหวัดภูเก็ต และเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีภาพของคุณปอย ตรีชฎาลองเครื่องประดับที่จะใส่กับชุดแต่งงานออกมา เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ค่ะ ตามแบบพิธีโบราณจีนที่เรียกกันว่าบ้าบ่าย่าหยา โดยมีเอกลักษณ์ก็คือเรื่องของการแต่งกายของเจ้าสาวค่ะ หรือที่เรียกกันว่าเจ้าสาวย่าหยาที่จะมีการสวมเครื่องประดับเป็นจำนวนมาก ทางนี้นอกจากส่วนหนึ่งจะเป็นของหมั้นจากฝ่ายเจ้าบ่าวแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นทางบ้านเจ้าสาวเองที่จะนำเครื่องประดับโดยเฉพาะที่เป็นทองมาให้ลูกสาวตัวเองสวมใส่ในวันงาน ประมาณว่ารวมๆแล้วน้ำหนักของเครื่องประดับนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า กิโลกรัม เรียกว่ามีเท่าไหร่ก็ขนมาใส่ให้หมดเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำเช่นนั้นนะคะ ก็เพื่อต้องการสื่อความหมายว่าเมื่อแต่งงานออกไปแล้วตัวเจ้าสาวหรือลูกสาวของตัวเองจะได้มีชีวิตอยู่สุขสบาย สามารถนำเครื่องประดับไปเปลี่ยนเป็นทุนทำมาหากิน และที่สำคัญคือทำให้พ่อแม่พี่น้องของสามีเกรงใจ ไม่รังเกียจหรือว่าข่มเหงลูกสะใภ้นั่นเองค่ะ ซึ่งด้านคุณอั๋นภูวนาถค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สนิทกับคุณปอย ตรีชฎานะคะ ได้ทราบข่าวนะคะ แล้วก็ได้โพสต์แสดงความยินดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าขอโพสต์คนแรกเตรียมตัดชุดฟิตหุ่นดึงหน้ากันด่วนเลยจ้ะยินดีด้วยอย่างเป็นทางการกับปอย ตรีชฎาและคุณโอ๊คกับงานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหนึ่งมีนาคมนี้นะครับ วันนี้วันเกิด เพราะฉะนั้นพี่อั๋นจะทำอะไรก็ได้ห้ามโกรธก็มันน่าตื่นเต้นและยินดีจะตายไป อีกหนึ่งก้าวใหม่ก้าวใหญ่ของปอยที่ก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดที่โลกโยนใส่ชีวิตเธอมานับไม่ถ้วนแล้ว พี่อั๋นพี่จ๋าภูมิใจกับความเติบโตในทุกมิติของปอยตลอดเลยนะครับแฮชแท็กสนิทจริงโพสได้ Finally is official เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีจริงๆค่ะ เพจมาดามเม้าท์นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับคุณปอย ตรีชฎาและก็คุณโอ๊ค ภควาด้วยนะคะ